มันเป็นเพราะอะไรคะ
ใน ในในความ สงสัยก็คือว่าทำไมเราไม่รีบดับอารมณ์ใช่ไหม
ใช่ค่ะอย่างสมมติว่าถ้าเรากำลังโกรธอยู่อย่างเงี้ย
อืม
แล้วทำไมเรารู้ว่าเราโกรธแล้วทำไมเราไม่ยอมดับ
ความโกรธ มันไม่ใช่กิเลส มันเป็นตัวทุกขสัจจะ ที่เราจะต้องเรียนรู้ เพราะความที่เราไม่เคยเรียนรู้ความโกรธที่เกิดขึ้นกับจิตเรา มาโดยตลอดเราพยายามที่จะดับมัน มันจึงเกิดปัญหาของการที่เราเข้าไปดับมันเพราะบางครั้งมันก็ดับบางครั้งมันก็ไม่ดับตามความอยากของเราใช่ไหม
อืม
เพราะมันไม่ใช่จะดับตามความอยากได้เสมอไป เพราะเหตุชนิดนี้เองพระองค์จึง สอนให้เราเรียนรู้ เราเรียนรู้ความโกรธได้เราเรียนรู้อารมณ์ได้ เราไม่จำเป็นต้องปล่อยให้มันดับ แต่การที่มันมีอยู่โดยความมีอยู่ของมัน ตามภาวะแห่งความเป็นของมัน เราเรียนรู้ในสิ่งที่มันเกิดและมันเป็น เราจะเกิดปัญญามากกว่าเข้าไปดับมัน การเข้าไปดับมันบางทีอาจจะดับได้จริง แต่เราจะไม่เกิดปัญญา ในการที่เราเข้าไปดับ คือเราไม่เห็นลักษณะที่เป็นธรรมชาติ โดยเป็นตัวสภาวะ ของไตรลักษณ์ เราจะไม่เห็น การที่เราจะเห็นได้เราจะต้องปล่อยให้มันเกิดเพื่อเพ่งดูลักษณะของการเกิดของอารมณ์ ตอนแรกมันก็เป็นการ รับอารมณ์นั้นแล้วก็ทำให้เรารู้สึกอึดอัด ทุกข์ใจ หงุดหงิดรำคาญโมโหอยู่ก็จริง แต่การที่เราเรียนรู้ไปเรื่อยๆกับอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นในจิต ดูการเกิดดูการตั้งอยู่ การดับไป และในขณะที่เราดูนั้นเราก็ไม่คิดต่อ ไม่ปรุงแต่งต่อ แล้วก็อดทนเพื่อที่จะดูการดับ ต่อไปเราจะเห็นอารมณ์แห่งความโกรธนี้เป็นเพียงแค่สิ่งใดสิ่งหนึ่งเท่านั้นที่เกิด เราจะไม่เห็นว่ามันเป็นอารมณ์อะไรสักอย่างเลยมันเป็นเพียงแค่สภาพอันหนึ่งหรืออะไรบางอย่างที่เกิด ที่มากระทบและเกิดขึ้นในจิต พอกระแสคลื่นนี้ ทุเลาลง จากการที่เราได้เรียนรู้แล้วเมื่อเราไม่ได้มองเห็นเป็นความโกรธคือมัน มันผ่านคือตัวปัญญามันจะมองผ่านไปเห็นเพียงแค่ลักษณะอันหนึ่งที่เกิดระดับเกิดระดับ จึงได้ทราบตามความเป็นจริงว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นย่อมดับไปเป็นธรรมดาจะส่งผลไปเป็นญาณ ในจิตเรา จุดประสงค์ของพระพุทธเจ้าเพื่อให้เกิดญาณรู้รู้ตามความเป็นจริง การที่เรารู้อารมณ์ที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริง เพื่อ ให้เราเข้าใจ ให้ให้เข้าใจตัวเนี้ยเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าเราไม่เข้าใจอารมณ์แล้วเราจะปฏิเสธอารมณ์ เพราะถ้าหากเรา เข้าไปดับเข้าไปกระทำการใดๆก็ตามเพื่อที่จะดับดับดับอารมณ์เนี่ย เวลามันจะเกิดขึ้นอีกปั๊บเนี่ยเราจะไม่ชอบ เพราะเราจะมีการตั้งค่าของการปฏิเสธ เพราะเรารู้สึกว่า เราจะต้องดับมัน การที่เรารู้สึกว่าเราจะต้องดับมันเนี่ย มันก็จะมีสภาพอันหนึ่ง ที่เรียกว่าเป็นการหวงแหนตัวเองหรือว่าปกป้องตัวเองไม่หากไม่อยากให้อารมณ์กระทบ การปกป้องตนเองหรือหวงแหนตนเองไม่อยากให้ตนเองได้รับการกระทบจากอารมณ์นี้เองพระพุทธเจ้าบอกว่ามันเป็นการสร้างอัตตา สร้างตัวตนขึ้นในภายใน โดยที่เรา ไม่รู้ตัว นะมันเป็นความไม่รู้แทรกอยู่ เมื่อมีความไม่รู้แทรกอยู่มันจึงมีแรงของตัณหาอยู่ภายในที่ซ่อน แฝงมาพร้อมกับอาการที่เราเข้าไปดับมัน อยากดับมันปฏิเสธมันเราเนี่ยเป็นอาการของตัณหาเลยก็แล้วก็เป็นการปกป้องตัวเองก็ถือว่ารักษาตัวเอง ไม่อยากให้ได้รับกระทบ การรักษาตัวเองไม่อยากให้รับกระทบนี่เองมันจึงทำให้ ทำให้เราหนีอารมณ์อยู่ตลอดเวลา อย่างเงี้ยแต่พระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็ทราบนะไม่ใช่ว่าไม่ทราบเราเราเราหนีอารมณ์เราหนีได้เราหลบอารมณ์เราหลบได้เราดับอารมณ์เราหาวิธีดับได้สมาธิก็ดับได้ ฌานก็ดับได้ จนถึงสมาบัติแปดก็ดับได้ แต่ไม่มีปัญญารู้ธรรมตามความเป็นจริง ที่เขาบำเพ็ญกันนอกพุทธศาสนาได้ฌานจนกดข่มอารมณ์จนไม่มีอารมณ์ไหนๆปรากฏขึ้นมาเลยเนี่ยเขาได้ถึงเนวสัญญานาสัญญายตนะฌาน แต่เขาไม่มีปัญญาในการละอาสวะ ไปอยู่ในชั้นพรหม
ตรงนี้จะมีการส่งต่ออารมณ์ไปอีกจิตดวงหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่มันส่งต่อกันเป็นอัตโนมัติอยู่แล้ว พุทธเจ้าจึง ให้เราเรียนรู้ทุกข์เพราะมันไม่ใช่กิเลสอารมณ์ทั้งหมดไม่ใช่กิเลสนะ มันเป็นทุกขสัจจะที่เราจะต้องเรียนรู้
อารมณ์เครียดอารมณ์โกรธ
ถูกต้อง เข้าไปทักมาเลยว่านี้คือทุกขสัจจะมันไม่ใช่กิเลสทั้งจะเครียดแค่ไหนก็ตามมันไม่ใช่กิเลส แต่การที่เราไม่รู้จักความเครียดที่กำลังเกิดขึ้นกับตนเองนั่นน่ะ เราไม่ได้บอกว่านี่เรากำลังเครียดความเครียดกำลังเกิดขึ้นกับเรา ความเครียดกำลังบีบคั้นจิตใจเราเราเครียดเพราะเรื่องนี้เรื่องนี้ก่อให้เราเครียดการที่เรารู้จักเรื่องนี้เรื่องนี้เป็นเรื่องนี้เหตุเกิดความเครียดเป็นเรื่องนี้เราทักไปเรียนรู้ไปสาวหาไป มันจะเข้าใจความเข้าใจมันจะเกิดปัญญาปัญญามันจะยอมรับเมื่อเรายอมรับ สิ่งที่มันมีเหตุแล้วเกิดขึ้นมาพร้อมกับเหตุ
เป็นเหตุ
มันก็ต้องเป็นไปตามนั้น <laughs> เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
เออ ทีนี้เมื่อเราเข้าใจเกิดการยอมรับขึ้นมาปั๊บเนี่ย
ก็คือ
สิ่งเหล่านี้คืออารมณ์ของโลกที่เราจะไม่ไปปฏิเสธเมื่อเราไม่ปฏิเสธเราก็กล้าเผชิญเมื่อเรากล้าเผชิญเราก็จะเห็นอารมณ์เป็นว่าเป็นแค่อันหนึ่งที่เกิดแล้วผ่านเข้ามาในชีวิตเราก็ดับไป แค่นั้น นั่นคือความจริงของชีวิตที่เราจะต้องเรียนรู้ จริงๆประเด็นนี้ดีมากเลยนะที่ถามเข้ามาเนี่ยเพราะนักปฏิบัติทั้งหมดจะติดขัดอยู่กับเรื่องราวเหล่านี้ เมื่อติดขัด จน ใช้อุบายวิธีในการดับอารมณ์เนี่ย โดยการทำความสงบและทำได้ก็เข้าใจว่าตนเองอยู่เหนืออารมณ์ได้ จริงๆไม่สามารถอยู่เหนืออารมณ์ได้เลย เพราะอะไร เพราะมันเพียงแค่กบไว้ชั่วคราว ใช้อำนาจสมาธิมากบ สมาธิในความหมายของพระเจ้าก็คือว่าเวลาอารมณ์มากระทบจิตอย่าคล้อยตามให้จิตตั้งมั่นแล้วก็ดูอารมณ์ที่เกิด บางคนบอกมันกำลังจิตไม่ถึงที่จะดูทำไง มันไม่มีใครมีกำลังจิตทัน ทุกคนหรอกในครั้งแรก เมื่อเผชิญอยู่เรื่อยๆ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 รู้อยู่เรื่อยๆพลาดอยู่เรื่อยๆไม่ทันอยู่เรื่อยๆมันจะการรู้บ่อยๆเนี่ยมันจะเกิดการเขาเรียกว่า แอคทีฟเรียกว่าสติมันจะพัฒนาตัวเองขึ้นไปเพื่อที่จะทำให้มันทัน ในภายหลัง ตัวเนี้ยพอสติรู้ทันปั๊บ มันก็จะทำสติเนี่ยจัดอยู่ในองค์ของสมาธินะ สัมมาสติสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิสามสามอย่างเนี่ยจัดอยู่ในองค์ของสมาธิ สัมมาวาจากัมมันตะอาชีวะจัดอยู่ในองค์ของศีลสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะจัดอยู่ในองค์ของปัญญา ปัญญาศีลสมาธิ คือเส้นทางแห่งมรรคจะเรียงกันอย่างนี้คือเรียงปัญญาก่อนแล้วเข้าหาศีลแล้วก็ ไปสู่สมาธิสมาธิพระเจ้าบอกว่าเปรียบเสมือนเรือนยอดคำว่าเรือนยอดก็คือมันสิ่งเป็นสิ่งที่จะต้อง นำมาไว้ที่หลังคือสร้างที่หลังเกิดที่หลัง เหมือนกับเราสร้างเรือนเนี่ย ยอดเรือนเนี่ยเราจะเอาไว้ไว้ใส่ที่หลัง เหมือนกับยกช่อฟ้าอย่างนี้ใช่ไหมต้องทำตัวอุโบสถทำหลังคาทำอะไรให้เสร็จก่อนแล้วค่อยเอาเอาไปไว้ข้างบนเขาเรียกว่ายกช่อฟ้า สมาธิเหมือนกันเอาไว้ที่หลัง สติสัมมาสติสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิ สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะ ปัญญาเนี่ยเป็นองค์ของปัญญาต้องสร้างขึ้นมาก่อนแล้ว ตัวสัมมาทิฏฐิกับสัมมาสังกัปปะ จะพาเราเข้าไปหาศีลเองสัมมาวาจากัมมันตะอาชีวะ แล้วสติสมาธิจะเกิดขึ้นมา ฉะนั้นแล้วการเข้าไปเห็นอารมณ์ จึงเป็นสัมมาทิฏฐิ คือต้องเห็นถ้าเราไปดับอารมณ์ มันก็ไม่ได้เห็นคือไม่ได้เรียนรู้ เมื่อไม่ได้เรียนรู้อารมณ์เราจะไม่เข้าใจอารมณ์เมื่อเราไม่เข้าใจอารมณ์ เราก็จะไม่เข้าใจ สิ่งต่างๆที่อยู่ในโลกนี้ตามความเป็นจริง นะเราก็จะกำหนดหมายเฉพาะสิ่งที่เราพอใจแล้วก็ปฏิเสธในสิ่งที่เราไม่พอใจเราจะทำอย่างนี้ตลอดทั้งชีวิตมันไม่มีความสุขเพราะเรายัง ปฏิเสธอะไรบางอย่างที่
ที่เราไม่
ที่เราไม่ชอบอ่ะแล้วเราปฏิเสธแล้วบางทีมันปฏิเสธได้ตลอดเวลาไหมล่ะ เราจะต้องเจอสิ่งที่เราไม่ชอบใจอยู่แล้วใช่ไหมแม้เราไม่อยากจะเจอปฏิเสธยังไงมันมันต้องเจอ เพราะฉะนั้นพระเจ้าบอกว่าเรียนรู้และยอมรับมันดีกว่า
ปริยัติปฏิบัติปฏิเวท
ถูกต้อง ที่นั้น เรียนรู้คือปริยัติ ปฏิบัติก็คือยอมรับปฏิเวทก็คือเข้าใจ
เข้าใจ
มันเป็นอย่างนี้ของมันธรรมดาเห็นไหมมันจะตกลงสู่ความเป็นธรรมดา ก็เป็นอย่างนี้ธรรมดาทุกคน คือ เราจับคำพูด ผิดตรงที่ว่า มรรคคือข้อปฏิบัติเข้าไปดับทุกข์ คำพูดมันเป็นอย่างนั้นจริงแต่วิธีปฏิบัติไม่ใช่ว่าเป็นทุกข์แล้วเข้าไปดับมันไม่ใช่นะ
ต้องเรียนรู้
ใช่ต้องเรียนรู้เรียนรู้ ถ้าเราเรียนรู้เราก็ดับได้ ทีนี้มันจะเกิดปัญหาว่าในขณะที่เราปล่อยให้มันเกิดเนี่ย แล้วจิตของเราตั้งมั่นไม่เพียงพอเนี่ย ก็ต้องเผลอคล้อยตามหลงคล้อยตามแล้วก็เป็นไปตาม ตรงนี้แหละที่ ที่บางคนจะไม่เข้าใจว่าถ้าเป็นอย่างนี้เราก็แทบจะไม่ได้ปฏิบัติอะไรเลยเพราะเราก็ถูกอารมณ์ครอบงำไปเสียทั้งหมด แล้วเราจะปฏิบัติกับมันยังไง เราต้องยอมเป็นไปตามอารมณ์ก่อนนะในแรกๆเขาเรียกว่ายอมเป็นไปตามก่อน คือให้รู้สึกตัวว่า ยังไงเราก็ต้องรู้อารมณ์ไม่ทันอยู่แล้ว แต่เรายอมเป็นไปตามอารมณ์เพื่อที่จะ สร้างสร้างความเข้าใจยอมทุกข์ไปกับมันก่อน เพื่อที่จะสร้างสร้างความเข้าใจเลยว่ายอมรับสิ่งที่มันเกิดกับเรา ไปเรื่อยๆมันจะเป็นการยอมรับโดยถูกควบคุมด้วยความรู้ มันไม่ใช่ยอมรับเป็นทุกข์โดยถูกทุกข์บีบคั้นโดยฝ่ายเดียว แต่เป็นการยอมรับโดยที่เราก็ ยอมรับเพื่อที่จะรู้ แม้จะถูกบีบคั้นแต่ เราก็รับรู้โดยการเรียนรู้ในขณะที่มันเป็นอยู่ มันต้องเป็นอย่างนี้ มันถึงจะสามารถเกิดการยอมรับที่เป็นการยอมรับแบบ ในจิตในใจจริงๆได้คือยอมรับจากภายในได้ ถ้าถ้าไม่ไม่อย่างนั้นแล้วมันก็ยอมรับเป็นกันเพียงแค่ แค่อะไร แค่บอกว่ายอมรับยอมรับเถอะอะไรประเภทนี้ปลงซะอะไรประเภทนี้ก็ก็บอกแค่ว่าตัวเองปลง ปล่อยวางเถอะ จริงๆแล้วการปล่อยวางมันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเรายอมรับและเรียนรู้ความเข้าใจอารมณ์พวกนี้ถึงที่สุดแล้ว มันจะแสดงอาการของการปล่อยเองอัตโนมัติด้วยความรู้ความเข้าใจ